สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดรอบที่2กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง วันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันนิดเดียวนะคะ แต่เด็กๆก็ต้องทบทวนกันด้วยนะคะที่ทำที่ผ่านมานะคะ มาดูกันนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า 95 ค่ะ วันนี้เรามาทบทวนกันก่อน ว่าบทเรียนที่คุณครูจะสรุปจากหน้า 95 เป็นอย่างไรบ้าง ก็คือภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ คือแม่เหล็กค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าแม่เหล็กแท่งนี้ มี2ขั้วนะคะ และประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ N ก็คือขั้วเหนือ S ก็คือขั้วใต้ค่ะ เด็กๆต่อไปดูนะคะ สนามแม่เหล็กพุ่งจากทิศเหนือไปยังทิศใต้นะคะ และสุดท้ายเราก็มาดูกันนะคะ มีทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังกับหน้า 96 ค่ะ วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กคือนิกเกิลโคบอลต์เหล็กค่ะเด็กๆ แต่คุณครูมีคำถามนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำแท่งแม่เหล็ก2อันมาใกล้กัน เด็กๆดูนะคะ ถ้าขั้วต่างกัน มันจะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ แต่ถ้าเกิดขั้วเหมือนกัน จะเกิดแรงผลักกันค่ะเด็กๆ ต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ มาดูหน้า 97 กันเลยนะคะ เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดกันแล้วเนาะ เด็กๆ วันนี้คลิปของคุณครูก็จะไม่ยาวนะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดของคุณครูก็สั้นๆ แต่ตอบคำถามนะคะ ถ้าตอบให้ครบสมบูรณ์แบบเด็กๆก็เขียนยาวนิดนึง ต่อไปนะคะเด็กๆ คำถามนะคะ จากภาพแม่เหล็กสามารถดึงดูดลวดเสียบกระดาษได้หรือไม่ เพราะเหตุใด เด็กๆดูนะคะ ว่าแม่เหล็กแท่งนี้ดึงดูดลวดเสียบกระดาษได้หรือไม่ คุณครูเฉลยว่าดึงดูดได้ เพราะลวดเสียบกระดาษเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ โดยวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เรียกว่าสารแม่เหล็กค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ หน้า 97 ยังคงเดิมค่ะ เรามาดูข้อที่2กันดีกว่า ดูภาพการทดลองแล้วตอบคำถามค่ะ เด็กๆดูภาพที่1นะคะ ขั้วเหมือนกันวางไว้ใกล้กัน ต่อไป ขั้วต่างกันวางไว้ใกล้กันนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ แม่เหล็กมี2ขั้วได้แก่ขั้วอะไรนะ ขั้วเหนือและขั้วใต้ค่ะ จากภาพที่1 เมื่อหันแม่เหล็กขั้วเดียวกันเข้าหากันผลจะเป็นอย่างไร แม่เหล็กจะเกิดแรงผลักกันค่ะ ต่อไปยังไม่จบนะคะเด็กๆ หน้า 97 ยังคงเดิมนะคะ ข้อที่ 3 จากภาพที่ 2 เมื่อหันแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากัน ผลจะเป็นอย่างไร ตอบเลยนะคะ แม่เหล็กจะเกิดแรงดึงดูดกัน ข้อ 4 การทดลองในภาพที่ 1 และ 2 สรุปผลได้อย่างไร เฉลยว่า เมื่อวางแม่เหล็กโดยหันขั้วต่างกันเข้าหากัน แม่เหล็กจะมีแรงดึงดูดกัน และเมื่อวางแม่เหล็ก ขั้วเหมือนกันเข้าหากัน แม่เหล็กจะมีแรงผลักกันค่ะเด็กๆ นี่คือทิศทางของการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเกิดแรงดึงดูดและแรงผลักกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปที่ 27 ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเปิ้ลลาไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ